งวดนี้ใครจะถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่เดี๋ยวก่อนนอน รางวัลที่หนึ่งของวงการสีเขามาแล้วเว้ย รางวัลที่หนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ ๆ คือ Uni Marine HS จาก Chugoku มันเงาจนเพื่อนบ้านคิดว่าถูกหวยไปซื้อทอง พี่ไม่ต้องรอเลขเด็ดนะครับ เพราะสีนี้แม่งเด็ดทุกหยด แดดแรงมันไม่เหลือง ฝนตกมันไม่งอแง ยู วี มา มันยิ้มรับแบบนางงามจักรวาล ลูกบอลหมายเลข Uni Marine ถูกต้องนะครับ จะงานสะพาน งานเหล็ก งานถังน้ำมัน สีนี้เอาอยู่หมด ไม่ใช่แค่กันแดดนะ มันกันความจนด้วยพี่ เพราะบ้านดูแพงขึ้นทันที และผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งแห่งความเงา ได้แก่ Uni Marine HS จากโตเพน ไม่ต้องบน ไม่ต้องไหว้ ไม่ต้องจุดธูปแค่เดินเข้าโตเพนแล้วบอก ขอ Uni Marine HS ตัวที่มันเงาเงาๆเหมือนถูกรางวัลหน่อยครับ โตเพนสีแท้ไม่ต้องเสี่ยงดวง เสี่ยงโดนแฟนถามว่าทาสีใหม่ละพี่ จำไว้นะ รางวัลที่หนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ แต่สีดีๆ อยู่ โตเพนแน่ๆเว้ย โตเพนสีแท้ไม่ต้องเสี่ยงดวง เสี่ยงโดนเมียด่าก็พอ